สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะทุกคนแต่ให้ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะนะคะวันนี้บางคนก็ยังเที่ยวเที่ยวต่อใช่ไหมคะและบางคน นะคะหยุดยาวเลยใช่ไหมคะเราก็เลยค่ำคืนนี้เราทำชื่อ random ว่าคุณกำลังจะได้คู่มือเล่มใหญ่จากครูครูบาอาจารย์ของคุณคุณกำลังจะได้เปิดคู่มือและพร้อมใช้งานนะคะที่ครูครูบาอาจารย์ส่งมาให้คุณนี้คือคู่มือเล่มใดและจะได้รับสิ่งใดพร้อมโอเพนให้คุณเปิดใช้งานตลอดเวลานี่คือคู่มือนะคะตำรับตำราเรียนจากครูครูบาอาจารย์ของคุณที่พร้อมเสิร์ฟให้คุณใช้งานในทันทีอัตโนมัติแบบ auto เลยนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ช่วงเวลานี้คุณกำลังจะได้รับคู่มือแบบอัตโนมัตินะคะพร้อมเปิดใช้งานได้เลยนั่นเองจากครูครูบาอาจารย์ที่รักและเป็นห่วงคุณนั่นเองนะคะและที่คุณเคารพและศรัทธานั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะนะคะ มานะคะช่วงแม่หมอสับไพ่ มาค่ะนะคะขอสับไพ่อีกรอบนะคะคุณกำลังจะได้รับคู่มือแบบอัตโนมัตินะคะพร้อมเปิดใช้งานได้ตลอดเวลาจากครูครูบาอาจารย์ของคุณเองนั่นเองนะคะท่านกำลังส่งมาให้คุณได้รับตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมาค่ะ คุณจะได้คู่มือเล่มใดคะ อุ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คู่มืออะไรล่ะคะคู่มืออะไรล่ะคะคู่มือ คู่มือความรักนะสิคะทุกคนนี่คือ King of Cup ความรักและก็ความมั่งคั่งคุณเห็นไหมคะ King เอ้ยโทษทีไม่ใช่ King of Cup โทษคู่มือความเป็นเจ้าสัวคู่มือความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะคู่มือความเป็นเจ้าสัวคุณเห็นไหมคะเจ้าสัวนั่งนับเงินความนี่คือกองเงินกองทองพร้อมโอเพนให้คุณเปิดใช้งานพร้อมกับตำรารักฉบับใหม่ของคุณนี่คือหกนะคะหกนะคะ The Lover นั่นเองนะคะทุกคนคุณจะได้คู่มือสองเล่ม คู่มือการเป็นเจ้าสัว คู่มือการเป็นเศรษฐี และคู่มือความรักนั่นเองนี่คือคุณพร้อมจะโอเพนเปิดได้เลยค่ะนะคะ ขอให้คุณน้อมรับนะคะ จากครูครูบาอาจารย์ที่ครูครูบาอาจารย์ส่งมาถึงคุณณค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะ และตอนนี้นะคะครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณในเรื่องใดคะเมื่อคุณได้รับคู่มือแห่งความร่ำรวย แห่งการเป็นเศรษฐีและคู่มือนักรักผู้ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ คุณได้รับแล้ว คุณจะทำเช่นไรครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรคุณอีกคะเมื่อได้รับคู่มือฉบับความมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว นั่นเองนะคะนะคะครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรคุณคะณตอนนี้เวลานี้ทำไมท่านนะคะ ถึงอยากจะบอกคุณคะ โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันถึงเวลาแล้วนะสิคะที่รักสวยสวยสง่าราศีนะคะนี่คือนะคะราชินีถือไม้เท้านั่นเองนะคะนะคะ Queen of Wands นะคะมันถึงเวลาที่คุณจะได้มีความรักสตรีมันถึงเวลาที่คุณจะโชว์ความสวยความสง่าของคุณนี่คือดอกตานตะวันนะคะความสวยงามของคุณกำลังจะบังเกิดถ้าเป็นผู้หญิงนะคะบารมีคุณเตรียมรับบารมี วาสนาบารมีมีทั้งวาสนามีทั้งบารมีนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเปิดให้คุณใช้นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะตอนนี้คุณจะเดินทางไปไหนหรือว่าคุณจะติดต่อธุระงานอะไรกับใครนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะคุณจะมีแต่คนมาหลงเสน่หาในตัวคุณนั่นเองเหมือนคุณอาบน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะนี่คือท่านพึงพอใจพร้อมที่จะมอบให้มอบให้คุณได้รับตำราตำราแห่งเรื่องการงานและตำราแห่งเรื่องความรักการงานเพื่อก้าวเป็นเจ้าสัวนั่นเองเพื่อก้าวเป็นเศรษฐีนีนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมองคุณอยู่เพราะคุณเป็นคนที่มีความพยายามนั่นเองนะคะเป็นคนที่เก่งนะคะแล้วตอนนี้คุณมองคนออกแล้วคุณรู้ว่าคนไหนให้ดอกไม้กับคุณมาแบบให้ดอกไม้คนไหนมาแบบให้มีดไว้ข้างหลังนั่นเองค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เปิดใช้งานการตำราเรียนร้อยเล่มเกวียนร้อยเล่มเกวียนหรือเปล่าคะทุกคนนี่แหละค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะความสุขครั้งใหม่การงานนะคะนี่คือดินแดนสวรรค์สิ่งที่คุณปรารถนานะคะนี่ครูรุครูบาอาจารย์จะมอบมนต์เสน่หาให้คุณมอบความสุขครั้งใหม่นี่คือหนึ่งถ้วยครูรุครูบาอาจารย์รักและเอ็นดูคุณมากๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงการงานของคุณณตอนนี้นะคะณช่วงเวลานี้ มันกำลังจะมีโคตรในสิ่งดีๆเข้ามานะคะหนึ่งถ้วยนี่คือความสุขของคุณสุขทั้งเรื่องการงานสุขทั้งเรื่องครอบครัวสุขทั้งเรื่องนะคะการเงินนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์ต้องการมอบให้คุณและท่านก็รักและเอ็นดูคุณท่านเชื่อใจในสิ่งที่ท่านมอบให้คุณแล้วคุณไม่ได้นำพา ตำรานี้ไปในทางที่เสื่อมเสียนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโลกใบใหม่นี่คือ The Fool ทุกคนคุณเป็นคนเก่งไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเหมือนหน้ากล่องเลยค่ะ โลกใบใหม่ของคุณนี่คือสิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้รับคุณพร้อมจะ open นี่แหละค่ะเริ่มต้นจาก set zero ชีวิตของคุณนับจากนี้นะคะมันจะเหมือนการ set zero ให้คุณได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานและครูครูบาอาจารย์โคตรรักคุณเลยไม่รักได้ไงคะขึ้นมา The Lovers แล้วขึ้นมา The หนึ่งถ้วยแล้วขึ้นมาถ้วยเจ้าสัวนั่นเองนะคะก็คือเก้าถ้วยนั่นคือความรักอย่างยิ่งยวดนั่นเองนะคะที่ครูครูบาอาจารย์นับจากนี้คุณจะทำอะไรนะคะตำราเล่มนี้จะนำพาให้คุณไปสู่ดินแดนที่คุณปรารถนาไปสู่โลกกว้างที่คุณใฝ่หามาเนิ่นนานโลกแห่งความสุขที่คุณปรารถนาต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันสมควรแล้วที่คุณจะได้รับนะคะมันถึงถึงเวลาที่ครูครูบาอาจารย์จะให้คุณเปิดคู่มือตำราคู่มือในเรื่องความรักตำราคู่มือในเรื่องการหาเงินการหาเงินมาจากราชินีถือไม้เท้าแล้วเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่งเป็นเศรษฐีนีเป็นเจ้าสัวนั่นเองนะคะนี่คือ Judgment นะคะสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์มอบให้คุณคุณน้อมรับด้วยความจริงใจเลยค่ะนี่คือครูครูบาอาจารย์ของคุณถ้าคุณได้เข้ามาดูคลิปนี้หมายถึงว่าครูครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นตัวตนที่มีตัวตนหรือว่าเป็นดวงจิตวิญญาณท่านก็มามอบให้คุณพร้อมที่จะมอบตำราชิ้นเอกให้คุณที่เป็นศิษย์เอกนั่นเองนะคะทุกคนค่ะถ้าคุณได้เจอคลิปนี้แสดงว่าคุณจูนติดกับครูครูบาอาจารย์ของคุณไม่ว่าจะท่านจะมาจากภพภูมิใดก็ตามท่านพร้อมที่จะมอบให้คุณเพราะท่านไว้ใจคุณว่าคุณ นำคู่มือนี้ไปใช้ในทางที่ถูกไปใช้ในทางที่ควรนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะทุกคน นี่คือ Knight Knight of Pentacles Knight of นะคะ นี่คือ Knight of Cup ความสุขแล้วนี่คือ Knight of Pentacles การเงินของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความเฟื่องฟู ไม่ว่าคุณจะทำอะไร นะคะทำกิจการงานอะไรก็มีแต่ความเฟื่องฟู สมมุติว่าคุณทำงานธุรกิจออนไลน์ หรือว่าทำร้านอาหาร หรือว่าทำวิอ่าวายหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับนะคะรายได้ ค่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ขายที่ดินหรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะมีผลประโยชน์มีผลกำไรคณานับนี่คือตำราชิ้นเอก ถ้าคุณลงมือทำอาหารหรืออะไรสิ่งที่คุณชอบ นั่นแหละค่ะจะนำพาให้คุณเป็นเศรษฐีตำราคู่นี้ส่งตรงมาถึงคุณถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ แล้วคุณพร้อมที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างครูรุครูบาอาจารย์พร้อมที่จะสนับสนุน และนี่คือหนทางที่คุณจะได้รับคือความร่ำรวย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเก้าเหรียญคือเศรษฐีนีถ้าเป็นผู้หญิงสวยรวยมากๆนะคะ สวยและรวยมาก นั่นเองคุณปรารถนาจะมีบ้าน คุณปรารถนาจะมีรถ ปรารถนาจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง โดยไม่ต้องมีสามีโดยโดยไม่ต้องมีใครคุณก็เป็นได้นั่นเองนะคะ ถ้าคนโสดแต่ถ้าคนไม่โสด นะคะ คนที่มีคู่ครองแล้ว นับจากนี้ชีวิตของคุณโคตรดี เป็นปีตองของคุณค่ะ ของคุณผู้หญิงเลยนะคะ แล้วคุณผู้ชายล่ะ คุณผู้ชายคุณเป็นเจ้าสัวคุณมอง คุณมองดูกองเงินกองทองดูสร้อยคุณดีคะ นี่คือเพชรเม็ดใหญ่ แล้วนี่คือทรัพย์สินคณานับของคุณครูรุครูบาอาจารย์ ไว้ใจคุณรักคุณถึงเปิดให้คุณได้ดูคลิปนี้ ใครได้ดูคลิปนี้คือวาสนาของคุณที่แท้จริง จากครูรุครูบาอาจารย์ คุณคือศิษย์รักของครูรุครูบาอาจารย์ของคุณ นั่นเองและตอนนี้ท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะนะคะ ท่านอยากจะมอบตำราเล่มไหนให้คุณอีกคะ อุ๊ยตำรา ถามว่ามีข้อดีไหมห้านะคะห้า Five of Wands มีข้อดีค่ะ มีข้อดี มีและข้อดีและข้อไม่ดี ระวังเรื่องอารมณ์ และนี่คือการงานของคุณแน่นอนมันจะต้องมีคู่แข่ง เมื่อมีคู่แข่งหรือบริวารหรืออะไร คุณต้อง control ตำราเล่มนี้ให้ได้ ตำราในชีวิตของคุณที่ครูครูบาอาจารย์ส่งมานะคะ Five of Wands คือห้าไม้เท้า คิดว่าห้าไม้เท้าก็คือไม้จิ้มฟันเท่านั้นเอง เมื่อมีอารมณ์ขึ้นมา อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมนะคะ เมื่อมีได้ยินเสียงเซ็งแซ่อะไรก็ตามแต่ อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม เพราะคุณนะคะ เป็นคนที่ นะคะ มองโลกในมุมบวกแล้วเป็นคนที่อยู่สูงแล้วนั่นเอง ถ้าเราควบคุม control ตัวเองได้นะคะ สิ่งนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนั่นเอง อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมแค่นั้นค่ะนะคะ นี่คือห้าไม้เท้านั่นเองนะคะ บอกเลยว่าห้าไม้เท้าก็แค่ไม้จิ้มฟัน ถ้าเราเอาไม่เอาอารมณ์ไปร่วมอะไรก็ดีทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นครูครู ครูครูบาอาจารย์ส่งห้าไม้เท้าเพื่อมาลองใจคุณ เพื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณระงับอารมณ์นะคะ ที่โกรธเกรี้ยวหรือว่าอะไรของคุณได้หรือไม่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาทดลองใจคุณ ถ้าคุณเจอนะคะ เมื่อครูครูบาอาจารย์มอบตำราชิ้นเอกที่เป็นเป็นออโต้ คุณสามารถเปิดใช้งานได้ตลอดเวลาแล้วเมื่อมันเป็นออโต้ มันก็มีปัญหานะคะ เรื่องคนเข้ามาในในการจัดการงานนั่นแหละค่ะ คุณจะแก้ไขจัดการงานได้ไหม นี่คือเป็นบททดสอบที่ครูครูบาอาจารย์ส่งให้คุณแล้ว และคุณจะทดสอบบทนี้ได้หรือไม่นั่นเองต่อค่ะ ไฟออฟครับนะคะ โอ้ครูครูบาอาจารย์ส่งมาให้คุณทั้งเรื่องการงานและนะคะ เรื่องสติ เรื่องความรู้สึกเพราะฉะนั้นคุณเคยเจอบทเรียนราคาแพงในเรื่องการงานและความรู้สึกนะคะ ที่ห่อเหี่ยวที่ไม่เหลือใครแล้ว ความโดดเดี่ยวในชีวิต นี่คือผลทดสอบการทดสอบที่คุณเคยเจอมาแล้วใช่ไหมคะนะคะ บางคนเจอมาแล้ว บางคนยังไม่เคยเจอ แต่คุณจะเจอเมื่อคุณได้ตำราชิ้นเอกแบบออโต้นะคะ แบบอัตโนมัตินี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรับให้ได้คือนะคะ ปัญหาในเรื่องการงานและปัญหาในสภาวะจิตใจนะคะ ความอ่อมความยมนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณนะคะ เมื่อคุณได้เรียนรู้ก้าวก้าวข้ามความเจ็บปวด ความยิ่งยวดที่คุณเจอนะคะ ในสภาวะจิตใจของคุณ เมื่อนั้นความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย นี่คือหนึ่งดาบนั่นเองนะคะ นี่คือหนึ่งดาบ ความสำเร็จที่ไม่ได้มาง่ายๆ ความสำเร็จนี้ครูรุครูบาอาจารย์ส่งดาบมาให้คุณปราบมารนั่นเองนะคะ ส่งดาบมาให้คุณปราบศัตรู ถ้าคุณเริ่มทำธุรกิจ ธุรกิจของคุณมันอาจจะเจอปัญหาเจอคู่แข่งหรืออะไรก็ตาม บางทีคุณรู้สึกว่าเอ้ยอยากถอย หรือว่าปัญหาลูกของคุณนะคะ คุณอยากจะถอยเลิกแล้วแหละ แต่ถ้าเป็นปัญหาเรื่องลูกของคุณเนี่ยคุณถอยไม่ได้หรอกค่ะ แต่ถ้าคุณพยายามมองข้ามสิ่งไม่ดีไป สิ่งนั้นจะบังเกิดแต่สิ่งดีๆนะคะ นี่คือครูครูบาอาจารย์ยื่นดาบมาให้คุณคือความสำเร็จนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Chariot การเดินทางมองสู่เป้าหมายก้าวไปสู่ข้างหน้านะคะ เมื่อคุณมีเป้าหมายว่าปี สองพันยี่สิบห้า คุณเป็นแบบนี้นะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้ว ไม่งั้นคุณจะไม่ได้เจอคู่มือตำราแห่งความร่ำรวยในครั้งนี้แน่นอน ตำราแห่งการสร้างความสุขแน่นอน The Chariot มองที่เป้าหมายข้างหน้า สองพันสามสิบ คุณอยากได้อะไร สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันผ่านไปแล้ว นะคะ สี่เดือนจะสี่เดือนแล้วนะคะ คุณได้อะไรจากสี่เดือนนี้มาบ้าง นี่แหละค่ะ เป้าหมายของคุณนะคะ จงมองเป้าหมาย อย่ามองแต่ข้างหลังนั่นเองนะคะ ทุกคน ข้างหลังคืออดีต ไม่ต้องไปสนใจ ให้มองอนาคตและปัจจุบันเท่านั้นพอค่ะ และนี่คือ Chariot บางคน คุณจะได้เดินทางมากขึ้นในปีนี้นะคะ เราบอกเลยว่าการเดินทางเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ให้ระมัดระวัง support ตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 การเงินนะคะ การเดินทางจะทำให้คุณได้มีหนทางทางด้านการเงิน ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นับจากนี้เมื่อคุณได้มีตำราเล่มนี้ คุณนึกถึงครูครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือ ครูครูบาอาจารย์พร้อมจะโอเพนนะคะ ตำรานี้ให้กับคุณ ตำราด้านการเงิน ถ้าคุณคิดจะลงทุนเอาเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง นี่คือนะคะครูครูบาอาจารย์จะส่งเงินมาให้คุณนะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดเล่านะคะครูครูบาอาจารย์จะสอนตำราเล่มใหม่ให้กับคุณ ตำราการหาเงินนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ตำราการหาเงินที่ตำรานี้มาให้เฉพาะคุณเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะได้รับที่ได้เห็นคลิปนี้นั่นเองนะคะ นี่คือความปรารถนาดีจากครูครูบาอาจารย์ Knight of Pentacles นะคะ คุณหาเงินเก่งค่ะนะคะ และเอ้ยไม่ใช่ Knight ค่ะ Page Page of Pentacles เด็กถือเหรียญช่องทางนับจากนี้คุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านหาเงิน เราบอกแล้วไงว่าครูครูบาอาจารย์เปิดตำราคู่มือการใช้งานในเรื่องการเงินให้กับคุณแบบออโต้อัตโนมัตินี่คือท่านส่งเงินมาให้คุณ ให้เห็นช่องทางทางด้านหาเงินให้กับคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณตกงานไม่มีงานทำคุณลองนั่งสมาธิแล้วระลึกถึงครูครูบาอาจารย์ของคุณที่คุณเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามคุณลองนึกถึงนะคะ แล้วมันจะปิ๊งแบบขึ้นมา แล้วนั่นแหละคืองานของคุณที่คุณจะได้รับอย่างแท้จริงและมันจะนำพาความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่คุณต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่แล้ว นี่คือ The Sun ชีวิตใหม่องอาจผงาดนะคะ นี่คือ The Sun เป็นไพ่ไม่ยังยังไม่เคยออกนะคะสำหรับนี้เราแค่เปิดแค่ครั้งเดียว นี่คือครั้งที่สองที่เราเปิดนั่นเอง The Sun เมื่อคุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณจะได้รับตำราครั้งใหญ่ความเป็นเจ้าสัวชีวิตคุณได้ตื่นขึ้นมาแล้ว นั่นเองแสงสว่าง The Sun ทุ่งทานตะวันส่งให้คุณเรียบร้อยแล้ว ทุ่งของทานตะวันชีวิตของคุณจะสวยสง่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนั่นเองนะคะนะคะ นี่คือไพ่ใบใหญ่และไพ่ดีที่สุดของสำรับก็คือ The Sun โคตรดีที่สุดเลยค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์ส่งมาให้คุณโดยแท้ true นั่นเองนะคะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้แหละ คุณ The Strength คุณจะมีจิตใจที่กล้าแกร่งดังขุนเขาดังภูผานะคะ ความเข้มแข็งของคุณความ strong ของคุณนี่คือตำราชิ้นเอก คุณจะได้ทั้งความสุขและความ strong การเป็นผู้รอบรู้ รู้ทางด้านคนนะคะ รู้ว่าคนมาแบบไหน เหมือนคุณได้รับตำราจิตวิทยาชั้นเอกนั่นเอง เหมือนเรียนด็อกเตอร์จิตวิทยามานะคะ นี่คืออะไรคะ The Strength ความสวยงามความ strong ความแข็งแกร่งของคุณ ไม่มีใครต้านทานความสามารถของคุณได้ แค่คุณระลึกถึงครูรุครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือเท่านั้นเองค่ะ ศาสนาของคุณนับถึงนบีนับถึงพระอัลเลาะห์อะไรก็ตามนั่นแหละค่ะ คือครูรุครูบาอาจารย์นะคะ ถ้าเป็นชาวพุทธคุณนับถึงนับถือใครคุณก็ระลึกถึงคนนั้น นับถือหลาย ๆ องค์ก็นึกถึงหลาย ๆ องค์ นั่นเองนี่คือ Strength นะคะ คุณจะได้รับนะคะ การ support ในทุกเรื่องราวจากครูรุครูบาอาจารย์ แค่คุณระลึกถึงครูรุครูบาอาจารย์ของคุณที่อยู่จิตใจตอนนี้คุณระลึกถึงใครนั่นแหละค่ะ ท่านมาโปรดคุณแล้ว ถ้ามีหลาย ๆ องค์ ก็หลาย ๆ องค์ต่างก็รักคุณไงคะนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นองค์เดียวนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือสิ่งที่ท่านมามอบให้กับคุณนั่นเองนะคะ เก่งมาก ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือความสำเร็จบารมี แล้วท่านก็ทรงมอบบารมี ความแข็งแกร่ง ความห้าวหาญเด็ดเดี่ยวแล้ว Queen of Swords นะคะ นี่คือบารมีของคุณ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณฝ่าฟันอุปสรรคโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะ open เปิดรับให้คุณ คุณได้รับตำราเล่มทอง ตำราแบบพรีเมียมนะคะ แบบแพลตินัมเลยค่ะนะคะแบบพรีเมียมเลยนะคะทุกคนนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะตำแหน่งวาสนาบารมีของคุณมาถึง Queen of Swords นั่นเองนะคะ แต่ให้คุณระวังถ้าเป็น Queen of Swords แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตำแหน่งธนูของคุณเป็นผู้หญิง เป็นราชินีถือไม้เท้าการงานธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ไม่มีอารมณ์นะคะ ร้อนมาใส่คุณแล้ว เพราะอารมณ์ร้อนคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนั่นเองนะคะ และนับจากนี้ชีวิตของคุณมีแต่บารมีเข้ามา ถ้าคุณปรารถนารัก คุณจะได้เจอรักแท้ ถ้าคุณไม่ได้ปรารถนารัก หรืออยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุข คุณก็จะได้แต่รับแต่ความสุขค่ะต่อค่ะ โอ้ยทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ Queen of Pentacles Queen of Pentacles นะคะ ความสำเร็จการเงินการงาน คุณจะ คุณคือลูก คุณได้เปิดตำราชิ้นเอก นี่คือนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้ชายก็ตามที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ Queen of Pentacles คุณหาเงินเก่ง คุณเก่งทั้งบุญ คุณเก่งทั้งบู คุณมีวาทศิลป์ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นแม่ของลูก คุณพร้อมเป็นทั้งแม่ของลูกที่ดี เป็นทั้งนะคะ เป็นภรรยาที่ดี เป็นทั้งนักบริหารที่ดี เป็นเจ้านายที่ดี เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง โคตรดีถ้าเป็นผู้หญิง จัดเม้นมันถึงเวลาที่คุณจะได้มีปราสาทของคุณ นี่คือเป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหน เป้าหมายคุณต้องการเป้าหมายของคุณคือด้านการเงินใช่ไหมคะ ท่านมอบให้เลยค่ะ จัดเม้นแล้วก็เป้าหมายแล้วก็การเงิน เงินของคุณจะสะพรั่งเหมือนดอกทานตะวัน เงินของคุณจะเต็มไปด้วยทุ่งดอกทานตะวัน นี่แหละค่ะ การเงินของคุณนับจากนี้จะเป็นแบบนี้แหละค่ะนะคะ การงานของคุณก็เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โอกาสใหม่ๆ นี่คือตำรา โอ้โห ชิ้นเอกที่คุณจะได้รับจากครูครูบาอาจารย์ของคุณนั่นเอง Five of Pentacles นะคะ นับจากนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน เมื่อมีราชินีเห็นไหมคะ Queen of Pentacles แล้วเกิด Five of Pentacles ก็คือห้าเหรียญ ตอนนี้ถ้าคุณเกิดสภาวะความขาดแคลน คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะ คุณคือราชินีถือเหรียญ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณกำลังหาทางออก คุณไม่ต้องกังวล เป็น เป็นกังวลนะคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากตำราความขาดแคลนจะไม่มีในพจนานุกรมของคุณ เพราะคุณคือนะคะ Knight of Pentacles และเจ้าสัวนั่นเองนะคะ ชีวิตนี้คุณได้รับตำราเล่มใหม่ ตำราทางด้านการเงิน การหางานนะคะ การเงิน การงานทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ปัญหาลูกของคุณที่ทำให้คุณขาดแคลนขัดสนในเรื่องการเงิน เดี๋ยวจะมาลายหายสิ้น นี่คือสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์มาส่งถึงคุณนั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ Ace of Cup ทิ้งตัวตนนะคะ ทิ้งตัวตนสิ่งที่อ่อมที่ยม ถ้าคุณ The Sun เกิดแล้วไม่ต้องเป็นกังวลค่ะนะคะ ถึงว่าถึงแม้ตอนนี้บางคนนะคะยังอาลัยกับสิ่งเดิมๆอยู่นะคะ ในเรื่องบางสิ่งที่เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าคือเรื่องอะไรนะคะ คุณได้เดินออกมาจากนะคะ หรือคุณได้เดินออกมาจากความขาดแคลนแล้วค่ะ ครูรุครูบาอาจารย์ส่งให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือสิ่งที่นะคะ ท่านกำลังจะมอบให้คุณได้รับนั่นเองนะคะครูรุครูบาอาจารย์ของคุณนั่นเองค่ะนะคะแป๊บนึงนะคะ มาต่อกันค่ะนะคะ นี่คือ Eight of Cups นั่นเองถามว่าตรงนี้คุณชอบไหม แต่ท่านจะมอบสิ่งใหญ่ๆ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ Eight of Cups คุณได้เดินหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแล้วนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดู คู่มือเล่มนี้เปิดให้คุณได้ใช้งานแบบออโต้ เพราะคุณคือเก้าถ้วยเจ้าสัวนั่นเองนะคะแปดถ้วยคุณได้เดินออกมาแล้ว และความขาดแคลนก็ได้หลุดพ้นออกจากคุณนับแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือบางคนได้หลุดพ้นออกเป็นเดือนแล้วล่ะค่ะนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนตามนะคะ ปีใหม่ของอาสากลและบางคนเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามปีใหม่ของไทยนั่นเองต่อค่ะ Four of Cups นะคะ Four of Cups ที่ผ่านมามันเป็นช่วงจังหวะชีวิตนะคะ เย็นให้พอรอให้เป็นนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ ภายในเดือนสี่นี้ละค่ะนะคะ เดือนสี่นี้ละค่ะ บางคนบางคนได้รับเร็ว บางคนได้รับช้า ขึ้นอยู่จังหวะชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ มองเห็นสิ่งที่มีค่าอยู่ตรงหน้าค่ะ อย่าไปมองสิ่งที่มันหายไปจากชีวิตเราแล้วต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะกลัวอะไรเล่า ภายในไม่กี่วันนี้นะคะ คุณจะมีโชคลาภ ตำราเล่มใหม่ของคุณ นี่คืออย่าอ่อมอย่ายมนะคะ คุณไม่ต้องกลัวความขาดแคลนค่ะ เพราะคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน นี่คือหนึ่งเหรียญนะคะ นี่คือคุณจะได้หนึ่งเหรียญใหญ่ๆ ที่ท่านประทานให้กับคุณ โชคลาภคุณได้หลุดพ้นจากความอ่อมความยมแน่นอนค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ และท่านจะมอบโชคลาภให้คุณหนึ่งเหรียญพร้อมกับบ้านที่ดินนะคะ บ้านที่ดินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โลกเป็นของคุณ ท่านกำลังมอบตำราชิ้นใหญ่ให้กับคุณ ตำราแห่งให้ค่ะให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ตำราให้คุณหลุดพ้นออกจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้หมด passion แล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณไม่มีคำว่าขาดแคลน คุณได้เต็มตำราคู่มือพร้อมเปิดใช้งาน พร้อมเปิดใช้งาน คุณจะมีโชคลาภภายในไม่ ไม่เกินนะคะ ไม่เกินวันนี้หรือพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ นี่คือ The Emperor นะคะ คุณจะได้เดินทางบางคนจะได้ทำธุรกิจนะคะ ค้าขายกับคนต่างชาติ หรือบางคนคุณจะได้คู่รักเป็นชาวต่างชาติ ถ้าคนโสดนะนะคะ ธุรกิจหรือว่าคนที่มีคู่ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะได้ทำ relationship กับคนต่างชาตินั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์พร้อมเปิดคู่มือเล่มนี้เป็นคู่มือชิ้นเอกที่พร้อมจะส่งตรงให้คุณได้รับแสงตะวันแห่งวันใหม่ชีวิตของคุณ ความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือคุณผู้ชายค่ะ The Emperor ราชาเหนือราชา คุณมีอำนาจ คุณมีวาสนา และระวังเรื่องอารมณ์ คุณได้ตำราชิ้นใหญ่มากกว่าใครๆ มาครั้งหนึ่ง มาครั้งหนึ่งแผ่นดินสะเทือน นี่คือ The Emperor มาครั้งเดียวแผ่นดินสั่นสะเทือนนั่นเองต่อค่ะ Knight of Swords นะคะ และมันจะมาเร็วมากนะคะ Knight of Swords คือความเก่งของคุณนะคะ คุณจะทะลุเป้าหมายนะคะ เป้าหมายของคุณอยู่ตรงไหนแล้วมันจะมาเร็วมากภายในปีนี้ ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความเป็นเจ้าสัวจะบังเกิดของกับคุณภายในปีหกแปด นะคะ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยแต่โชคลาภครั้งนี้จะมาหาคุณเร็วมาก ความสุขคุณได้แต่งงาน ตำราคู่นี้คุณสามารถระลึกถึงครูบาอาจารย์ของคุณได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วคุณจะมีโชคลาภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นเองถ้าคุณระลึกถึงไม่มีความอ่อมไม่มีความยมนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ นี่คือชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศ นี่คือ Six of Wands นะคะ ชื่อเสียงเงินทองทุกสิ่งทุกอย่าง รางวัลสำหรับศิษย์เอกของครูรุครูบาอาจารย์ ที่ครูรุครูบาอาจารย์พร้อมส่งให้คุณได้รับนะคะ ในทุกเวลาที่คุณระลึกถึงท่าน คุณจะไม่มีความอ่อม คุณจะไม่มีความยมนะคะ นับจากนี้ วันนี้ เวลานี้ตลอดปี หกแปด ให้คุณเซฟคลิปนี้ไว้ โคตรบรมโคตรดี ความเป็นเจ้าสัว Lucky in Love and Lucky in Game คุณจะสวย คุณจะมีบารมี ผู้หญิง ผู้ชาย ผู้ชายมาครั้งเดียวแต่แผ่นดินสะเทือนนั่นเองนะคะ ความสำเร็จของคุณจะมาเร็วมาก และนี่คือ Six of นะคะ Six of Wands นะคะ หกไม้เท้า ชื่อเสียงของคุณในปี หกแปด นี้ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ คุณเตรียมตัวรับชื่อเสียงเงินทองที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ นี่คือตำราพร้อมเปิดใช้งานแบบอัตโนมัติให้กับคุณ สิ่งที่ครูครูบาอาจารย์มอบให้ ให้คุณเก็บไว้อย่างดี แล้วอย่าเอาไปทำร้ายใคร นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ